สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยก็นี่ ข้างหลังครับ ตรงนี้ผมปลูก พริกครับเป็นพริก super hot ครับซึ่งไม่ได้ปลูกมาหลายปีแล้วครับก็ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยหรอกนะครับแต่คลิปนี้ผมจะเพื่อมาดู ปัญหาเวลาเราใช้ เทปน้ำหยดครับ ซึ่งของผมเนี่ยผมปั๊มขึ้นมาโดยไม่ได้ผ่านกรองถ้าเราผ่านกรองแล้วผมต้องรดเนาะผมจะต้องไปรดฝรั่งรดไผ่ด้วยเนี่ย แรงดันมันจะ drop ลงดังนั้นผมไม่ใช้กรองที่เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันจะอุดตันรูที่ เป็นที่น้ำหยดนั่นเองเดี๋ยวพามาดูครับว่าเราจะแก้ยังไงมาดูครับ นี่ฮะพื้นที่ปลูกตรงนี้ก็ ประมาณ1 ไร่ 3 งานครับ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เทปน้ำหยด นี่ถ้าแบบเนี้ยเขาหยดปกตินะครับเขาจะมาตัวนี้ผมใช้30 เซนหยด30 เซนแต่ปลูกก็จะปลูก ช่องเว้นช่องครับ ไหนเนาะผมเห็นเมื่อกี้ มันมีหลายที่อยู่ที่มันไม่หยด เดี๋ยวนะ สำรวจตรวจตราดูก่อน ช่องนี้หรือช่องนี้เนาะ ถ้ามันไม่หยดมันเป็นเพราะตะกอนเขามาติดนะครับ เดี๋ยวนะผมค่อยๆหาผมเจอเมื่อกี้เอง นี่มันจะเป็นแบบนี้ฮะแล้วเป็นเยอะด้วย นี่ครับลักษณะแบบนี้ มันเป็นเหมือนสิวอุดตันเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกัน หลายๆคนเจาะถ้าเราเจาะเนี่ย เสียเลยนะครับมันจะไม่หยดมันจะพุ่งไปเลยทีเนี้ยวิธีแก้ ถ้าบีบไม่ออกนะครับเพื่อนๆดูแงะแค่นี้ฮะ เนี่ยแค่เอาเล็บไปขูดบริเวณด้านบนเขาเนี่ยเขาก็ไหลมาแล้วฮะตรงนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ดูนะครับเราขูดจน เขาเป็นสีขาวๆคืนนะครับ น้ำก็จะไหลปกติ แค่นี้ครับ นี่อีกรูหนึ่ง ส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่เป็นแอ่งนะครับที่มันน้ำเขาจะขังน้ำที่อยู่ในสายจะขังแล้วจะมีตะกอนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราเจาะเสียเลยนะครับแค่นี้ฮะใช้ได้คืนแล้วปกติ พอเส้นไหนเป็นมันก็จะเป็นเยอะฮะเนี่ยนี่ก็เป็น มาเลยฮะ อันนี้ก็เป็นอีกแล้ว แค่นี้ครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งก็คือ ถ้าเทปน้ำหยดมันขาด หรือ เราไปทำให้มันรั่วหรือมันรั่วเองเนี่ยเป็นแบบนี้ เนี่ยฮะ อันนี้รั่วหนักเลย อันนี้ผมจะพามาดูนะครับวิธีแก้แบบง่ายๆเลยแบบ เราไม่ต้องหาข้อต่อหาอะไรแบบคือมันเป็นปัญหาหน้างานเนาะแต่เราก็แก้ไขได้ง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แม่ ถ่ายให้หน่อย มายืนฝั่งนู้นก็ได้ เน้นตรงนี้ มันหน่อยใช้เทปเนี่ยฮะ เทปพันสายไฟธรรมดานี่แหละครับแต่เวลาเราพันเนี่ยบางทีเราไม่มีอะไรเราใช้แค่มือก็ได้นะครับ เวลาพันผมแนะนำว่าพันตอนที่ ยังมีน้ำอยู่ เนี่ยฮะ พันทับไปเลย แบบนี้ ก็จะแก้ได้ครับก็จะช่วยได้เดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวพามาดู ซึ่งมันรั่วแน่นอนครับเวลาเราใช้มันอาจจะสาเหตุอะไรก็ช่าง นี่ครับเจิงนองเลยถ้ารั่วแบบเนี้ย อาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็ช่างถ้าเขารั่วเนี่ยบางทีเราไม่ต้องไปซื้อข้อต่อก็ได้ครับเอาวิธีง่ายๆคือก็มันก็ใช้ได้เนาะ เนี่ยเวลาเราทำสวนปัญหาหน้างานมันมีอยู่แล้วครับบางทีเราต้องหาอุปกรณ์ที่มาตรฐานที่อะไรแต่บางทีอ่ะมันไม่มีแล้วมันอยู่ไกลอย่างผมเนี่ยจะวิ่งเข้าเมืองก็ แค่นี้ฮะ ก็ใช้ได้แต่เวลาที่เรา พันเนี่ยเราต้องทำตอนที่มีน้ำเนี่ยไม่ไหลอีกแล้ว ขูดมาครับแค่นี้ฮะ ก็ต้องหมั่นตรวจดูว่าผมไม่ได้ใช้ ตัวกรองถ้าใช้ตัวกรองแรงดัน drop แล้วผมรดน้ำไกลด้วย ผมใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับเดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดูว่า ผมใช้ตัวไหนเผื่อเพื่อนๆคนไหนกำลังหาดูว่ามันใช้ได้ไหมมันไหวไหม ผมส่งไกลสูงสุดเนี่ย ก็400 เมตรครับ รถ แบ่งเป็นโซน โซนไผ่เนี่ย หัวรถประมาณ200ฝรั่งก็หัวรถประมาณ200ก็เปิดทีละฝั่ง แค่นั้นครับถ้าน้ำหยดนะฮะ 3-4 ไร่สบายๆครับอันนี้ก็ไร่2งานก็ ผมต้องเปิดให้ไปรถไผ่ด้วยไม่งั้นแรงดันมันเกินมันจะทำให้ท่อเนี่ยแตก เพราะว่าท่อแต่ละยี่ห้อมันต่างกันนะที่ผมใช้เนี่ยผม ไม่ค่อยดีครับ <laughs> มันแตกเหมือนเมื่อกี้บ่อยบ่อยมากเยอะมากแล้วผมก็ต้องมาเดินซ่อมผมก็ใช้วิธีนี้นะครับวิธีซ่อม ก็ใช้แค่เทปพันสายไฟมาเดินพันเอาแค่นั้นนะฮะมันก็อยู่ได้ครับเพราะว่าเราปลูกพริกไม่นานหรอกครับมันไม่ถึงครึ่งปีหรอกเดี๋ยวผมก็ต้องรื้อทำนาใหม่ถ้าเก็บเอามาใช้ได้อีกไหมก็อาจจะใช้ได้ครับแต่ว่าก็ต้องมาเดินซ่อมแบบนี้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาดูปัญหาเทปน้ำหยด ถ้าจะแก้ก็คือต้องใส่กรองแต่ใส่กรองเนี่ย แรงดันมัน drop แค่นั้นเลยครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ